เราจะใช้วิธีนี้นะคะในการรดน้ำ เพราะว่าถ้าเราใช้สายยางเราจะถอนหญ้าไม่ทันนะคะ แล้วก็เปลืองน้ำด้วย ใช้กระป๋องตักรดทีละต้นทีละต้นนะคะ กระป๋องหนึ่งเราจะรดได้ 4-5 ต้นนะคะ แล้วแต่ขนาดเป็นวิธีที่เราใช้มาตลอดนะคะ ตั้งแต่เราปลูกผักนะคะ นี่ อันนี้คือศัตรูพืชของถั่วฝักยาวเลยนะคะ ก็คือเพลี้ยอ่อน วิธีกำจัดก็คือใช้มือของเราบีบเลยนะคะ แต่จะต้องเจ็บนิดนึง เพราะว่ามันจะมีมดคันไฟอยู่ด้วย มดคันไฟจะเป็นคนฆ่าเพลี้ยขึ้นมานะคะ เพราะว่าจะกินตดของเพลี้ย มือเราก็จะเจ็บเวลาบีบเพลี้ยนะคะ แต่เราต้องกำจัดเพลี้ยนะคะ ถ้าเรากำจัดเพลี้ยได้เดี๋ยวมดคันไฟก็จะไม่อยู่ เวลาเราบีบเสร็จนะคะ ก็ฉีดน้ำตอนเช้านะคะ ฉีดออก ฉีดเป็นละอองฝอยๆนะคะ ดูเช้าแล้วก็ดูเย็นนะคะ แบบนี้ 3 วันนะคะ หลังจากที่ถอดออกจากดอกนะคะ แบบนี้ พอถอดออกจากดอกแบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้ ก็จะเริ่มเป็นฝักเล็กๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็ไล่มาไล่มานะคะ ทำแบบนี้ 3 วันนะคะ ใกล้ได้กินแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวสิรินธรสีม่วง ดกมากเลยนะคะ แข็งแรงอยู่นะคะ จะมีแค่เพี้ยอ่อนนะคะ ที่รบกวนเขา นอกนั้นไม่มีเลยนะคะ ปลูกพริกกันนะคะ นี่โอ้มะยมหนูอ่ะ เหม็นมากเลย มดกินน้ำได้ยังไงอะ โบไม่แตก ดอกบวบเหลี่ยมนะคะ เขาจะบานตอนเย็นนะคะ บวบเหลี่ยม ทั้งดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียนะคะ อันนี้คือดอกตัวเมียนะคะ จะมีลูก แล้วก็มีดอกอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอานะตอนนี้ เราจะตัดมันออกก่อนนะคะ จะให้ขึ้นค้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาตอนนี้ลูกบวบเหลี่ยมเขาจะใหญ่มาก แล้วต้นก็จะโทรมนะคะ แล้วก็ดอกแบบนี้ เอาออกก็ได้ ไม่เอาออกก็ได้นะคะ ดอกตัวผู้ แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นง่าย เพราะว่าเขาจะบานตอนเย็นเรามาดูจะตัดง่ายนะคะ แบบนี้ ดอก แบบนี้เอาออกนะคะ ไม่เอานะคะ วันนั้นต้นจะไม่ใหญ่เลยนะคะ เราเลี้ยงต้นก่อน เพราะบวบเหลี่ยมเขาดกอยู่แล้วนะคะ นี่แบบนี้ เห็นได้ชัดเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอมีลูกแล้วก็จอดเลยนะคะ ยอด เดี๋ยวออก ให้ยอดเดินนะคะ มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นนะคะ แต่เราต้องจำใจนะคะ ตัดออก วันนั้นเราจะไม่ได้อายุยืนเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ เนี่ยลูกทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ออก เรียบร้อย